ได้ค่ะ
ครับ
ซักฟอกเศรษฐาน่วมนะคะในการอภิปรายนโยบายของรัฐบาลวันนี้และก็วันพรุ่งนี้สองวันนะคะ
ครับ อ่ะ นายกเศรษฐาสูงเท่าไหร่นะฮะน้องมิว
หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนติเมตรค่ะ
ร้อยเก้าสิบสองเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทีมวอลเลย์บอลทีมชาติไทยนี่นะฮะ ทีมผู้หญิงเนี่ย สูงสุดเท่าไหร่นะในทีม
โอ้อันอันนี้ไม่มีข้อมูลเลยหนึ่งร้อยแปดสิบกว่า
เหรอฮะ ร้อยแปดสิบกว่า ร้อยแปดสิบกว่า
ค่ะ
ก็เตี้ยสุดน่าจะประมาณร้อยหกสิบกว่า
เกือบร้อยเจ็ดสิบ
ประมาณนั้น
ร้อยหกสิบแปด ร้อยหกสิบเก้าก็เคยเห็นนะคะ
นะฮะ นี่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 ฮะดูสิพอยืนเต็มเต็มแล้วโอ้โหเกือบจะบังนายกเศรษฐามิดเลย
ใช่ค่ะ
คือถ้า ถ้าเกิดว่าร้อยเก้าสิบสองเนี่ยนะฮะ นายกนิดเนี่ย ไปเล่นวอลเลย์บอลเนี่ยน้องคิดว่าเล่นตำแหน่งไหนฮะตำแหน่งไหนฮะ
อยู่หัวเสาเหรอคะคอยตบเหรอคะ
โอ้โห
หรือว่าคอยบล็อกลูก
อย่างนี้อย่างนี้ไม่น่าไม่น่าต้องกระโดดนะฮะแค่แค่เขย่งก็ก็
อ่า
ก็ตบลงแล้วนะร้อยเก้าสิบมีไหมประเภทสองเมตรอ่ะต่างชาติมีนะใช่ไหมฮะ
มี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 
เดี๋ยวนี้ คนไทยเนี่ยหลักโภชนาการดีมาก
ค่ะ
นะครับ ผู้หญิงนี่โอ้โหสูงร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบนี่ก็ เสาโทรเลขเลยนะ นะฮะ วันนี้เดินทางเข้าพบนายกเศรษฐา นายกเศรษฐาก็จะกลายเป็น ขุนดันนะฮะ <laughs> อยากจะอยากจะดันให้วอลเลย์บอล ทีมชาติไทยทีมหญิงเนี่ยนะฮะ ไปแข่งโอลิมปิก
ค่ะ
ผ่านเข้าไปเล่นในกีฬาโอลิมปิกเพราะว่าล่าสุดเราเพิ่งได้แชมป์
เอเชียมาค่ะ
โอ้โห เอาชนะใครไม่ชนะฮะ
ชนะจีนค่ะ
โอ้ ชนะจีนชนะญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่ได้แชมป์ก็ถือว่ามีความสุขแล้ว
อ่า ค่ะ
นะฮะที่ผ่านมาเราแหม สู้กับเขาไม่ได้นะฮะแต่ตอนนี้ วอลเลย์บอล สาวไทยนี่พัฒนาสูงมากนะฮะ มีภาพบรรยากาศไหมครับบรรยากาศนอกจากภาพแข็งนะฮะภาพอ่อนๆมีไหมฮะ
เป็นภาพนิ่งเป็นหลักนะคะเพราะว่าวันนี้ทีมวอลเลย์บอลก็มาเจอท่านนายกที่สภาค่ะ
เหรอ
ช่วงเช้า เก้านาฬิกาสามสิบนาทีมี
ฮะ
เนี่ยโค้ชออสมาด้วยนะคะอืม
วอลเลย์บอลก็ก็จะไปโอลิมปิกนะฮะแล้วก็ฟุตบอลไทยก็จะไปบอลโลกเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ชาติไหนอะฮะ
เอาหน้าเป็นกำลังใจให้นักกีฬาทุกคนค่ะ
<laughs>
แต่ดูวอลเลย์บอลก็คนไทยมีความสุขนะคะ
โอ้
ถึงบางแมตช์แพ้แต่ก็เห็นนักกีฬาทำเต็มที่แล้วอ่ะเออเราก็เข้าใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด
ฮะ ฮะใครใครใครตบหนักที่สุดนะฮะน้องมิวฮะ
โอ้หลายคนหลายคนดูบ้างค่ะ
ได้ติดตามไหม ชอบไหมฮะชอบอะไรกีฬาชอบอะไรเนี่ย
ชอบดูเหรอ
เหรอฮะ
ชอบดูวอลเลย์บอลนี่แหละทีมหญิงไทยเชียร์ไปก็ไม่เสียกำลังใจในการเชียร์แม้จะแพ้แต่ก็เห็นว่าทุกคนทำเต็มที่เหมือนที่พูดไปเมื่อสักครู่อ่ะมีกำลังใจในการเชียร์นะคะคนเชียร์ก็
อย่าบอกว่ากัดจิ้งหรีดนะแล้วกัดจิ้งหรีดส่งไปอยู่กับพี่สมศักดิ์นะฮะกัดจิ้งหรีดชนโค
เออ
ชนไก่อะไรอย่างเงี้ยไปอยู่กับพี่สมศักดิ์เลยกีฬาแบบนั้นนะฮะ
เออ ค่ะ
<laughs>